เสื้อมือสองจ้า ตัวละยี่สิบบาทค่ะ ขายถูกๆค่ะ
มันเอาสองตัวค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะ แบงค์พันนะทอนด้วย
ยายคะเสื้อตัวละยี่สิบบาทเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย แบงค์พันรุ่นนี้เพื่อนหนูสะสมอยู่พอดีเลยค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ
Oh no! Boom! Come on!
นี่เอากลับมานี่ คุณป้ารีบทอนดิฉันรีบ เร็วๆหน่อยสิคะ
อ๋ออ๋อได้จ้าได้จ้าได้
จะรีบไปไหนล่ะคะ แบงค์รุ่นเนี้ย เพื่อนฉันก็สะสมอยู่เหมือนกัน ฉันโทรตามเรียบร้อยแล้ว
เสียงหอตำรวจที่ไหนเนี่ย ฉันมาแล้วป้า
จะรีบไปไหนล่ะคะ นั่นไง เพื่อนฉันมาถึงแล้ว
มีเรื่องอะไรกันล่ะลูก
ก็แบงค์ที่คุณยายได้ไปนะคะ มันเป็นแบงค์ปลอม แล้วพี่น่ะ มาใช้แบงค์ปลอมหลอกคุณยายได้ยังไงคะ
คุณยายต้องระวังนะครับ ตอนนี้แก๊งแบงค์ปลอมเนี่ยระบาดหนักมาก ผมมาตามจับมานานมากแล้วแก๊งนี้เนี่ย
ใจร้ายมากเลยนะคะ เอาแบงค์ปลอมมาซื้อของคุณยายแบบนี้ ได้ทั้งของไปด้วย แถมยังได้เงินคุณยายที่เป็นเงินสดจริงไปด้วยทำกันได้ลงคอ แล้วอย่างนี้พ่อค้าแม่ค้าจะหากินยังไงล่ะ ต้องระวังให้มากๆนะคะ
แกรู้ได้ยังไงเนี่ยว่ามันเป็นแบงค์ปลอม
ดูยังไงล่ะลูก ยายดูไม่เป็น
สำคัญมากๆเลยครับคุณยาย คุณยายสังเกตตามนี้นะครับ
สามคำหลักๆที่จะต้องจำก็คือ สัมผัส ส่อง และพลิกเอียงนะครับ
สัมผัสเนื้อกระดาษทำจากใยฝ้าย มีความเหนียวแกร่งแตกต่างจากกระดาษทั่วไป ถ้าเอานิ้วลูบดูตัวอักษรและตัวเลข รวมถึงสัญลักษณ์ประจำพระองค์ จะนูนมีมิติสัมผัสและรู้สึกได้ด้วยปลายนิ้วครับ เมื่อยกธนบัตรส่องกับแสงสว่างจะเห็นลายน้ำพระบรมสาทิสลักษณ์และตัวเลขบ่งบอกมูลค่าธนบัตรชัดเจน ตราครุฑส่องแล้วจะเห็นด้านหน้าและด้านหลังในตำแหน่งเดียวกัน ทับกันสนิทไม่เหลื่อมล้ำ พลิกเอียง มีลายประดิษฐ์ใช้หมึกพิมพ์แม่เหล็กเปลี่ยนสีได้ ภายในจะมีระบุตัวเลขบ่งบอกมูลค่าธนบัตรชัดเจน และมีแถบสะท้อนแสงฝังอยู่ในเนื้อกระดาษตามแนวตั้งตลอดแนว และเมื่อสังเกตก็จะเห็นตัวเลขมูลค่าของธนบัตรซ่อนอยู่ในแถบสะท้อนแสงนี้เช่นกัน
โอ้ ยายเข้าใจแล้วลูก
ทำแบงค์ปลอมแบบนี้เนี่ยเป็นการปลอมแปลงเอกสารราชการนะครับ มีความผิดอาญา มีโทษหนักทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ ไปชดใช้กรรมในคุกยาวๆเลยครับ ว่าแต่สรุปแล้วผมเป็นได้แค่เพื่อนเหรอครับ
เพื่อนฉันมาถึงแล้ว
เพื่อนสนิทที่รู้ใจไง
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ถามกันบ้างหรือยัง